จะตัวนี้เลยนะเอมม่านะวันที่สิบเก้าแล้วนะจ๊ะ ที่สิบเก้าแล้วจ้า
På siden av akvarium.
ข้างๆตู้ปลาใช่ไหมคะ
Oi, สองอันเลย
มื้อนี้เอมม่าใส่วิซานินจาเปิดของขวัญคือเก่าจ้ะพี่น้องโอ้ยได้อีหยังน้อรุ่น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 สามเหลี่ยมนี่เออเด็กน้อยเวลาได้ของขวัญไม่ว่าจะเป็นของขวัญอะไรก็จะตื่นเต้นไว้ก่อนเนาะจ้ะนั่นดีใจหลายจ้ะพี่น้องเอ้ยเปิดของขวัญทุกมื้อ อันนี้จะเป็น แนวใส่เวลาเขาเล่นน้ำอยู่อ่างน้ำเนี่ยจ้ะพี่น้องให้
แม่เอามาเปิดได้
เออให้มันเป็นฟองเป็นสีเนี่ย โอ้ย
เย้
นี
เจออีกดอก
่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เอมม่ากินข้าวกับอ่าไม่ใช่ไก่ผัดน้ำพริกเผาเด้อหมูผัดน้ำพริกเผาจ้า วันนี้แม่เอมม่าก็จะทำกับข้าววันนี้ให้คุณสาแล้วก็ให้พีเอสพีออยด้วยจ้ะแล้วเพื่อนเอมม่าก็จะมาเล่นด้วยจ้ะเพื่อนก็จะได้กินปีกไก่ทอดกับข้าวเหนียว เนี่ยนึ่งข้าวนึ่งข้าวเหนียวเลยจ้า ส่วนพี่ออยเลิกงานมาก็ได้ของขวัญมาให้ลูกให้หลานแล้วก็จะห่อจ้ะก็คือได้มาตอนไหนก็ห่อตอนนั้นนะจะห่อรอห่อพร้อมกันไม่ได้จ้ะพี่น้องมันบ่มีเวลา
Greier så håper jeg nå. Filmer du skoene?
Nei, mamma, se. Nei, ja, hei.
Jeg greier jo.
Skal åpne passord, ok. Au!
พี่น้อยนี่มักข้าวเหนียวพี่น้อง ดูกันบุกกับใส่ กาแฟแล้วสวิสวิน <laughs> Fingermat อะ Hei, mm, så søt jente da. Mm.
Skal det være om ser da?
Ja.
Sånn som vi bruker?
Mm.
Ok. Vi skal
อืม ใกล้วันคริสต์มาสแล้วก็เปลี่ยน ผ้าห่มปลอกหมอนปลอกผ้าห่มนะจ๊ะ อันนี้ก็เอมม่านอนข้างบนเนี่ย ก็เปลี่ยนเหมือนกัน สำหรับคริสต์มาส แล้วก็ อันนี้ผ้าปูไม่มีแล้วจ้ะ ผ้าปูไม่มีลายคริสต์มาสธรรมดามีแต่ปลอกผ้าห่มบางครั้งเอมม่าก็มานอนกับแม่ข้างล่าง อันนี้ของแม่เอมม่าจ้ะ ก็จะนอนข้างล่างนะจ๊ะ ลายคริสต์มาส อันนี้ก็จะเป็นห้องแม่เอม่ากับคุณสาด้วยจ้ะ ก็จะมีลายคริสต์มาสแค่สีเขียว อันนี้ก็เป็นเราซื้อมาจากเมืองไทยจ้ะเนี่ย ซื้อมาจากเมืองไทย อันนี้กะดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วกะมาทำผัดกะเพราด้วยจ้ะ ผัดกะเพราไว้ให้ลูก เอาไปทำงานพรุ่งนี้เนาะจ้ะเนาะ อืมแล้วกาไอ้คองเนี่ย อันนี้ก็ต้ม <laughs> ต้มหนังหมูน้ำด้วยจ้ะ เพราะว่าแม่เอม่าน่ะเอาเนื้อหมูสามชั้นที่เอามาทำริบแบนนะเนาะหมูกรอบของนอร์เวย์นะพี่น้อง ก็คือมาแล่เอาหนังเอาไว้ทำแบบใส่เอาไว้เวลาเราทำส้มแหนมยำเอ่อเอ่อส้มแหนมเนาะบะแมนส้มงัวนะพี่น้องเออแหนมหมูจังสิแหมเออส่วนกระดูกมันก็ไว้ใส่ต้มซุปใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่ต้มจืดจังสิได้จ้ะพี่น้อง อืมเนี่ยแม่เอม่าหั่นออกเห็นไหมแยกไว้อันนี้จะเข้าช่องฟิตไว้จ้ะอันนี้จะทำเอาไว้ทำแกงพะโล้อันนี้นะเพราะว่ามีทั้งหนังทั้งเนื้อแล้วก็กระดูกอ่อนน้ำจ้ะไว้ทำพะโล้หมูไข่ได้เวลาผัดแล้วด้วยจ้ะก็จามฮัดเชยฮัดเชยอยู่คนเดียวนะจ้ะรอบดึกเพราะว่าเอม่าก็เข้าไปนอนแล้ว อันนี้แหละจ้ะชีวิตแม่บ้านจ้ะพี่น้อง นี่แหละคำว่าแม่ ดึกขนาดไหนลูกบอกว่าอยากเอาไปโรงเรียนอยากเอาไปทำงานพรุ่งนี้ก็ต้องทำให้ลูกเนาะจ้ะนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วแม่เอม่าก็เอาจานคริสต์มาสได้จ้ะเอาพวกเครื่องจานคริสต์มาสพวกถ้วยชามอ่าแล้วก็ที่ใส่ซอสน้ำตาลซอสอะไรก็เอามาล้างจ้ะเพราะว่าปีหนึ่งเราใช้ครั้งหนึ่งเนาะเอาพวกแก้วพวกช้อนเกี่ยวกับคริสต์มาสได้จ้ะพี่น้องปีหนึ่งเราก็ใช้ครั้งหนึ่งก็ต้องเอามาล้างถึงมันจะอยู่ในตู้กระยางสิแม่จ้ะเนี่ยอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ล้างเสร็จแล้วนะอันนี้เสียดายพี่น้องเอ้ยแตกไปสองใบ เพราะว่าแม่เอม่าเป็นคนกระซกกระเซกมาลุกมาเล็กเนาะจ้ะพี่น้องเป็นคนไม่เรียบร้อยกระโดกกระดากอะไรอย่างเงี้ยเออว่าไม่ใช่กระดูกกระเดกมันก็เลยแตกไปสองใบพี่น้องเอ้ยแก้วคริสต์มาสก็เสียดายอย่างแรงแต่ไม่รู้จะทำยังไงเนาะส่วนอันนี้รอการอ่าเอาเข้าไปล้างแล้วจ้ะให้แบบว่าอีกอันอีกอ่าชุดหนึ่งล้างเสร็จแล้วแม่เอม่าก็จะเอาลงไปแล้วจ้ะมันก็จะมีสีเขียวสีแดงอ่าสีขาวเนาะจ้ะลายคริสต์มาสเนาะก็แล้วแต่ว่าใครจะซื้อเป็นสีอะไรบางคนก็จะเอาสีขาวแล้วก็เลื่อมหม่องๆก็มีแล้วจ้ะเด้อของแม่เอม่าก็จะมีหลายสีสันเนาะสีเขียวทั้งสีเขียวสีแดงจ้ะอ่ารวมกันเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็รอจ้ะอันนี้ก็ที่ใส่พริกไทยกับเกลือก็เป็นลายคริสต์มาสนะจ๊ะเขาเรียกว่า in trend จ้ะ in trend จัดเต็มมาสันเถาะเนี่ยอันนี้ก็เสร็จไปแล้วเสร็จไปแล้วยกหนึ่งแล้วแม่เอม่าก็อ่าล้างอีกยกที่สองจ้ะก็สิเป็นสามยกสี่ยกคุณเลยจ้ะเพราะว่าบางอย่างมันก็เป็นเนี่ยเป็นถ้วยแบบว่าแบบเปลืองพื้นที่เกะกะพื้นที่เนี่ยแม่จ้ะพี่น้องอืมโอ้ยอันนี้ลายอีกอย่างนี้นี่ขอโทษหลายๆได้จ้ะพี่น้องกล้องมันก็จะกลับไปกลับมาเนี่ยนะเนาะจ้ะเนาะอืมอันนี้ก็ใส่ผงผงซักผ้าผงล้างจานจ้ะแล้วก็ใส่น้ำยาจ้ะได้เวลาแล้วก็กดสตาร์ทเลยได้จ้ะเด้อแม่มาก็จะไป นั่งทำนู่นทำนี่รอจ้ะอืมรอแล้วก็ได้เวลาล้างเสร็จก็จะมาออกใหม่เนี่ย อันเนี้ยรอรอบต่อไปด้วยจ้ะ เนี่ย ส่วนอันใหญ่ๆนี่จะล้างมือด้วยจ้ะเด้อมันจะเกะกะ เครื่องล้างจาน ส่วนอันใหญ่ๆนี่ ล้างมือด้วยจ้ะเด้อเข้าเครื่องไม่ได้เข้าได้อยู่แต่ว่ามันเกะกะพื้นที่เนาะเปลืองไฟแม่ไอมาล้างมือล้างเสร็จแล้วก็สิเสร็จจ้ะ เสร็จเอาไว้ใส่อีกสองสามสี่มื้อนี่กะ อ่าคริสต์มาสแล้วเนาะ เมื่อคืนนี่ก็สิรับแล้วจ้ะ กระดึกดื่นเที่ยงคืนคือเก่านั่นแหละชีวิตแม่บ้านเนาะ <laughs> ก็จะได้นอนพี่น้องเอ้ยเดึกคือเก่าเมื่อคืนนี่ก็ได้ ก็ว่าจะแบบมาลาคลิปอะไรอย่างงี้ก็ลาบ่ได้เลยเพราะว่าง่วงแฮง ก็คือกับปูที่นอนนะปูที่นอนให้เอมม่า แล้วก็ ปูที่นอนลายคริสต์มาสแล้วก็ห้องห้องแม่เอมม่ากับคุณสาเนาะแล้วก็ จากนั้นก็ให้เอมม่าแปรงฟันเข้านอนบลากามาเฮ็ดอันผัดกะเพราให้ลูกชายพออย่างพี่บอกว่าแม่ พอเพิ่นลุกขึ้นมาเพิ่นเห็นแม่กำลังหั่นหั่นหั่นเนื้อแม่เอมม่ากะว่าจะหั่นเนื้อ หั่นเนื้อเอเข้าช่องฟิตเนาะเพิ่นว่าแม่แม่ซีนเฮ็ดกับผัดกะเพราติ แม่เอมม่าก็เลยบอกสิเฮ็ดผัดกะเพราจังไดเอ็ดมันเดึกละห้าทุ่มกว่าละหั่นดอกบอกคันแม่เฮ็ดนั่นก็คือ ถ้าเกิดว่าแม่ทำก็คือไอเอสจะเอาไปทำงานด้วยพรุ่งนี้ ก็คือหมายถึงว่าพูดเป็นในๆว่าอุ้ยถ้าแม่ทำไอเอสจะเอาไปกินที่ที่ทำงานด้วยพรุ่งนี้เผื่อแบบแม่ทำให้อะไรเงี้ยก็เลยอีโตนลูกพี่น้องหั่นแล้วก็เลยได้ทำผัดกะเพรารอบดึกไว้ให้ไว้ให้อาเอส พอตื่นมาเช้าเนี้ยนะก็เลยเห็น อาเอสตักไปทำงาน แล้วก็เห็นพี่ออยเห็นรอยพี่ออยตักไปทำงานด้วยตักกับข้าวไปเฮ็ดไปกินที่ทำงานเลยไหมจ้าอืม ก็เลยได้เห็นให้ลูกนั่นแหละ ก็ได้เฮ็ดให้ลูกแล้วแล้วกัน อันเก็บถ้วยเก็บจานเนาะจ้ะพี่น้องจานพวกจานคริสต์มาสอะไรงี้เวลาเราจะใช้ปีหนึ่งเราเอามาใช้ครั้งหนึ่งมันบอกถึงมันจะอยู่ในตู้โชว์ตู้อะไรก็ช่างเขาก็ต้องเอามาล้างใช่ไหมพี่น้อง ไม่ได้ว่าสะอาดหรอกก็คือไม่เอมามีเวลาเนาะเออก็เอามาล้าง ก็จะทำอย่างนี้ทุกปีจากพวกช้อนพวกอะไรก็เอามาล้างเหมือนกันอืมปีนึงเขาใส่เทื่อหนึ่งเสีย หมูเอมมาเพิ่นก็มาเล่นนะมาเล่นน้ำกันดนอยู่เด้เมื่อวานเนี่ย เล่นน้ำกันดนปันไดนอ หมูคนนี้เพิ่นเล่นน้ำกันดีโยมักข้าวเหนียวพี่น้อง บางครั้งไม่มีไม่มีไม่มีไก่ไม่มีอะไรคือแม่เอม่าไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวคือนึ่งไว้เมื่อวาน แต่วันนี้มันก็ยังนิ่มกินได้แค่ไม่ร้อน มันก็กินพี่น้องอีนี่น้อยที่มามาเมื่อวานเนี่ย อืม แม่เอม่าบอกว่าเธอฉันจะอุ่นให้เอาไหมอุ่นไมโครเวฟหนึ่งนาทีมันก็จะอุ่นแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรว่าสั้น กินแหม <laughs> ขนาดเอม่าเป็นมีแม่เป็นคนไทยนะเอม่าก็ไม่กินข้าวเหนียวเย็นนะพี่น้องต้องให้ข้าวเหนียวฮ้อนๆแต่ว่าสาวคนนี้เพิ่นกินซื้อเรียกยากยากพี่น้องอันนะบาอันนะบาหรืออย่างไรซื้อบ่นั่น นี่เลยจากแค่นี้แหละนะจากพี่น้องเออคลิปตั้งแต่เมื่อวานนี่ก็มาต่อตอนเช้านะจะพาได้แปรงฟันได้จิบแบบ กาแฟอุ่นๆตอนเช้าก่อนบัดนี้แจ็คสิไปเฮ็ดอีหยังมื้อนี้หั่น แค่นี้เลยจ้าขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปแม่เอม่าหลายๆด้วยจ้ามาเบิ่งว่าคลิปหน้าแม่เอม่าสิพาเฮ็ดหยังแหน่สวัสดีจ้า บ๊ายบาย